สวัสดีจ้ะพี่น้องมาอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อชีวิตประจำวัน คือการเดินให้อาหารค่ะ <coughs> เดินไปให้อาหารอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ได้เวลาให้อาหารกุ้งแล้วจ้า ดูน้ำดิพี่น้องเอ้ยเปื้อนเปอะปะดู จะเว้นจะหลบจะหลีกไปทางใดดีเนาะน้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ้าว ย่างไปกับมาสองตัว ไปย่างกิ อาหารนี่แล้วจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ให้เป็นกำลังใจให้ในเด้อพอได้มีแฮง เป็นกำลังใจให้แน่จ้าพอมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ มีแฮงสู่ต่อไปจ้า เฮ็ดหยังก็เป็นตาอยากเฮ็ดจ้ะถ้ามีพี่น้องติดตามเด้อจ้ะเด้อ ติชมมาในเด้อจ้าว่าดีหรือบ่ดี จ้า อันนี้ก็ เฮ็ดคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะยังบ่ฮู้ขั้นตอนเพิ่นเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะให้กำลังใจในเด้อจ้ะเด้อ มาพบมาพ้อกันอีกจ้ากับสไตล์น้องโบนะจ๊ะ ช่องตามสไตล์น้องโบ มาเบิ่งบ่อจ้ะมาเบิ่งบ่อกุ้งนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ก็ฝนคือสิตกเนาะพี่น้องฟ้าฮ้องหึมๆ ฟ้าฮ้องหึมๆเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกุ้งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาเบิ่งกุ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันนี่เด้อนี่นี่นี่ยกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม มาจ้ะ เดี๋ยวถึงเวลาอาหารมันก็สิเวียงออกจากถังแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กุ้งมันก็สิลอยมากินแล้วจ้ะเช็คเบิ่งว่ามันกินอาหารดีบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปกดอยู่ พุ่นเลยจ้ะพี่น้อง เช็คเท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง ย่างมาเช็คยอนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่อนี้ยังบ่มีกุ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดูดน้ำออกเพิ่นสิดูดเพิ่นสิฉีดเลน ขี้เลนมันหลาย พาพี่น้อง เอฟ ซี มาย่าง เช็คยอจ้ะ ทางพุ่นเพิ่นไปให้อาหารแล้วพวก บ่อนั้นเพิ่นไปให้อาหารแล้ว แต่ว่าสิย่างไปเพิ่นให้แล้วจ้ะเพิ่นสาดอยู่จากจากแล้วจ้ะ พระดังคือห้องเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ อืม พระดังห้องหึมหึมเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฝนสิตกแล้วจ้า ฟ้าท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนี่เด้อจ้าเด้อ นี่ช่องใหม่จ้ะพี่น้อง บ่มี เอฟ ซี ติดตามหลาย คือเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เมตตาสงสารก็ติดตามนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้อาหารมาแล้วจ้ะ เพิ่นขับรถไปค่อยย่างมา มากระถิ่นกันหลายหลายนะจ๊ะ อยากกินตำบักหุ่งเด้เนาะพี่น้อง หาบักหุ่งมาตำกินเก็บผักมากิน โอ้พอดีแล้วค่อยสิ ค่อยแวะเก็บผักกันเด้อพี่น้องค่อยสิตำ บักหุ่งสู่กินเด้อ มื้อง่ายนี่ เนาะเอ้ย จังแม่นคักเด้อพี่น้องเด้อนี่ยอดกฐินก็งามงามเก็บยอดกฐินมากินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวค่อยว่าสิตำบักหุ่งกิน ว้าว ได้ยินบ่พี่น้องฝรั่งฮ้องจ้ะ ฟ้าฮ้องหึมๆได้พี่น้องเอ้ย อึ๊บ มีคนติดถือกล้องให้ ถือเองเก็บเองเนาะจ้ะ ถือเองเก็บเองจ้า น่วงเอากันเด้อพี่น้อง น่วงเอาง่านี่กันเด้ออึ๊บอึ๊บ อืม พอได้จ้ะ พอได้เมื่อกิน เดี๋ยวก็สิตำมะคุงกินเด้อจ้า ไปทางใดละบัดนี้ โอ้ย เลื่อนเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 เบิ่งนำกันนี่แหละความเปื้อนความเลอะเทอะพี่น้องเอ้ยไปหาเก็บเอาไม้ตำมะฮุ่งกินกับลูกเอาจ้ะฝนสิตกไม่ได้ไปกินใส่กับลูกกับเต้านะจ้ะ เก็บโหระพานำเด้อพี่น้องเด้อกินกับตำมะฮุ่งสวนครัวข่อยเด้อพี่น้องอันนี้ปลูกไว้กิน เดี๋ยวก็จะเก็บไว้กินกับตำมะฮุ่งแห้งเก็บมันแห้งแตกเนาะพี่น้องเนาะให้มันเก็บให้มันแตกยอดออกเนาะจ้ะ แห้งเก็บมันแห้งแตกยอดเดียวเดียวเดียวจ๋าเดียวจ๋าจ้านี่ไว้กินกับตำมะคุงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันกินตำมะฮุ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วสวัสดีค่ะกันแล้วสวัสดีค่ะมาเด้อกินตำมะฮุ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อในตำมะฮุ่งไก่ย่างจ้ะพี่น้องมากินข้าวง่ายนำกันเด้อจ้ะเด้อกินข้าวกับตำมะฮุ่งแซ่บจ้าแซ่บจ้ะแซ่บยั่วๆจ้ะพี่น้องยั่วๆจ้าสวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า
กันแน่แบบ
อย่าอย่าปาก
อ้าว
บอกไม่จืดเนาะ
หมูปากในเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปกับป้าเหรอ แม่กินอย่างเดียวเป็นใบเลย
กินจ้ะ กี้ ข้าไป แซ่บนะ แกพิษก่อน อืมร้อน ร้อนร้อนร้อน ขนมจีน ข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง กินข้าวปุ้นเด้อ กินดีๆ
เอาละไหม
ปลาของเจ้าจะกินแน่
นั่งเงียบอยู่ บนนัวปูดมเลย
ใช่ปะ ใช่ไหม เผ็ดอ่ะ พอดี พอดีกิน เผ็ดใส่ พักกันติ่นนะจะเด้อยอกันติ่น ยอดกระถิน ยั่วเข้า กินแบบอืม บอกกิน ต้องกินเอง ออกบงเด้อ
นั่นเดี๋ยวแสบแสบ
รสชาติ
ฮะ
รสชาติ
หรือว่าหมาเนี่ย
ว้าว
ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝนตก ฝนตกจ้า
เอากินไปเลย
เออโอ้ย
เอ๊ะ
อืม
เรามากินนี่เลย มันใบแบ่ยา
กินข้าวเหนียวกับตาลั่นนะตาลั่นซื้อมาเออตาลั่นมาขาย
ใครว่าก็กินกันแม่
กินไม่ได้มั้ย
กินละ
ตัวอี้มาตัวกับไป
เพชรเลยนะ
หมูเขายังกินอยู่
เอาทั่วไปมันเพชร
บ่ให้ทางเพชรเอง ตั้งบ่เพชร ตั้งเพชรจะจำเลย
เพชรปานกลางเหรอ เพชรปานกลาง มาเพชรเผามันเพชร จะมาเพชรไปสั่งมาเพชรดอเดียเลย แต่เพชรหาพวกหมาก
สีฟ้า
อืม ตอนไก่ เนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้น เพื่อนมาหุ้งจักไปทั้งเด็กเลย อืมฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
แจ๊คเดี๋ยวกระต่ายเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะขึ้น
หมดหัว
เดือดมากเลย มันพักหน่อย หอยมันไหลลงมันพัก
ลงพัก
เพราะว่าหนู มาเลย มันจาง เผ็ด
ตัวเหลืออยู่เด้อ
บ้านเฮามันคือบ่ตกวะ บางคนดำนาบ่แล้ว ฝนบ่ตก ดำนาบ่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเลยครับ ยังเหลือตั้งสองสามให้ฝนก็ได้
มันเป็นใกล้แล้ววะ
น้ำบ่รูดมันน้ำนาไปบ่มีหนองตะบ่ได้รูด
สด
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แมวก็อยากนำ แมวก็อยากก็แมว
ว่าไว้ตู้เมื่อวันเข้า
แมว
โอเค
เออ อืม กินข้าวเออเคยอยาก อืมมันกินข้าวตั้งมัน เอาไปเทไว้เลยไปเทไว้เลย เอาอย่าง
มา
เอาอย่าง
อืมไปเกี่ยว
เอามานะ
มันตายห้องให้กู
ไปเจละแมวแมวไปเจละ
ยัก
แมวแมวเป็นหาย
แม่พูดแม่มันเห่าอย่าง
เอาอย่าง
เห่าเชือก
เหรออย่ามัน
เชือก
มันบ่เคยเห็นเชือกมันก็เลยเห่า
มันเป็นว่าตันเลยนะ
อืมมันบ่เคยเห็น
อะไรอ่ะ
อืม ใบโหระพากินกับส้มตำแห้งเผ็ด
ร้านส้มตำร้านเดียว ขายดี
แบ๊ก แบ๊ก แบ๊กครับ
ไม่เบิด ไม่สน อย่ามันแม่นาง อย่ามัน ปล่อยมัน เผ็ดเด้
เฮ้ย คนผู้ใดหัดต้องมาข้างล่างฮะ เลยตามมาแม่ โอ้พอผมตัวตกค่ะ
แต่เงียบพูดเดี๋ยวนี้ อร่อยดิพี่น้องเอ้ย ปิดไม่แบ้เข้านะ มันบ่กิน
เจ๊ เจ๊
ก็บางกล้อง เรื่องเบิด โอ้กินกันมาแล้วมันกินกันมื้อเดียวเบิดโลด
<laughs> เนี่ยมันว่า เหี้ยเห็น เช็ดปากกินแล้วนะ
บอกมาแต่นี้เนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บไปถึงช่วง
มาก็
คือเบิดละ <laughs> เดี๋ยวแต่ข้าวปุ้น
เปียกหมดละ
อากาศดี ฝนตก ย่าละบะ ย่าละสิกินผู้เดียวนี่ แต่เก็บในซ้อนบ่วง รับมาเนี่ยจะตกเลย
อืม อืม
อร่อยนะ อืม
อืม อ่ะ
ร้อนพี่น้องเอ้ยเหงื่อหยดเหงื่อย้อย ข้าวยังไม่กินจะคำ ขอข้าวจะคำนะ เผ็ด มากินมากินเลยนะ ยัดออกห้อนท้องกินข้าวกัน
เฮ็ดหยังนะแฟน
โบ มึงมาเสือก ไม่ได้เห็นกูหรอกกูอยู่ตรงนี้ มา ฟังคนอื่นนี่ไง เหตุกูหรอกเพราะว่าเขาอื่นเขารักหมดแล้วแล้วแม่เนาะ
เด็กน้อยอิ่มไปแล้วพี่น้องหนีไปแล้ว หนีแม่ไปหมดแล้วอิ่มแล้วหนีแม่ไปหมดเลยเหรอ
เรา
ฮะ หมดแล้วหนีแม่ให้แม่คนเดียวเหรอ ให้แม่นั่งอยู่คนเดียวเหรอ
แม่ อะไร
สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง พอสำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้ะ สำลักนะพี่น้องเอ้ย <coughs>